สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ ทำปลาหมึกนะครับปลาหมึกกล้วยอาเจนนะครับทำให้มันเด้งกรอบ สำหรับ นำไปขายนะครับ หรือว่านำไปประกอบอาหารนะครับ ตัวนี้เราทำการ ทำความสะอาดครับล้างแล้วก็เอาขี้ออกแล้วก็เอาตาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแต่มันยังนิ่มอยู่นะครับ หมึกประมาณห้ากิโลครับใส่เกลือประมาณสองกำมือ หลังจากนั้นก็ ใส่น้ำแข็งครับ น้ำแข็ง เติมน้ำ น้ำเปล่าครับน้ำสะอาด ใส่น้ำให้ท่วมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการคนนะครับ ใช้ไม้ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวเรามารอชมเลยนะครับเดี๋ยวจับเวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ ก็ผ่านไปแล้วประมาณยี่สิบนาทีครับ สำหรับหมึกของเราก็เริ่ม มีความเด้งครับมีความแข็งตัวขึ้นครับ ทำให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นครับ สำหรับหมึกพวกนี้ผมทำการล้างด้วยน้ำเกลือนะครับสอง สองน้ำแล้วนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูครับสามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยนะครับ